ผมขอเล่าเรื่องความประทับใจในความเป็นโรตารี ของผมนะครับ มีอยู่วันหนึ่งที่ผมไป ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนชายแดน ระหว่างไทยลาวที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ผมได้เห็นเด็กนั่งเหงาอยู่นะฮะคุณครูก็บอกว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตเป็นเด็กกำพร้านะฮะอยู่กับยาย อาการที่เด็กเหงาก็คงจะธรรมดาครับเป็นเด็กกำพร้าไร้พ่อแม่นะฮะ ผมก็แจ้งความประสงค์ว่าจะขออุปการะเป็น บุญธรรมนะฮะก็ส่งเสียให้เรียนตลอดไปนะฮะ เรื่องนี้คุณครูก็ไปบอกให้เด็กนะฮะผมก็เคยสังเกตว่าเด็กเนี่ยนะฮะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะมีความ ดีใจและในในขณะเดียวกันระหว่างที่ เรียนหนังสืออยู่แล้วก็มีการติดต่อกันนะฮะระหว่างที่กลับมาแล้วเนี่ยก็เห็นว่าการจดจดจดหมายที่ส่งมาเนี่ยแสดงความรู้สึกว่าเป็นเด็กที่มีความหวังในชีวิตมากขึ้นนะฮะความประทับใจของผมคือว่าผมได้ทำให้เด็กคนหนึ่งซึ่งคิดว่าจะคงจะขาดที่พึ่งแล้วในชีวิตคงจะไม่มีโอกาสแล้วเนี่ยได้มีโอกาสเกิดขึ้นมาใหม่นะฮะและที่สำคัญคือว่ายายที่เป็นคนที่เลี้ยงเด็กคนนี้นะฮะก็ได้เปลี่ยนนิสัยด้วยจากเดิมที่เคยติดเหล้านะฮะติดเหล้านะฮะเมานะฮะผมก็บอกว่าถ้าให้ผมดูแลเด็กคนนี้เนี่ยคุณยายก็ต้องเลิกเหล้าด้วยนะครับสรุปว่าในที่สุดนะครับ ยายก็เลิกเหล้าด้วยผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมได้ทำไปเนี่ยมันดีมันได้เปลี่ยนชีวิตคนสองคนครับคนที่หนึ่งคือเด็กนะฮะซึ่งไม่มีความหวังให้มีความหวังขึ้นและคุณยายซึ่งเป็น ผู้ที่ติดเหล้ากลายเป็นคนที่เลิกเหล้าได้นะครับนี่ครับร่วมใจโรตารีเปลี่ยนสิ่งดีๆแก่ชีวิตครับ